มาครับวันนี้ อยู่กับหน่วยที่2ของพวกเราครับผม กับงานกรมชลประทานครับ แก้มลิง 25,000 คิวของพวกเราครับวันนี้ หลังจากที่ทีมงานพวกเราได้ รับประทานอาหารเที่ยงเรียบร้อย โอ้โหเนี่ยวิทยวัยรุ่นแล้วครับ จอคิวเลยครับ วันนี้รถดำพวกเรามาประจำการอยู่นี่5 คันครับเนาะ มา5 คันครับวันนี้ มีแต่วัยรุ่นครับรถสวยๆครับสธนากรแล้วก็ วิระคาบล็อกครับ ไม่มีโอเอลังเลใจครับมาถึงนี่จัดเลยครับ มาถึงนี่ ลุยเลย อ๋อ คันนี้ครับอาจารย์นุครับ ลุยลุยลุยทีมงาน มาดูว่าใครคันไหนจะแรงกว่ากันครับ วันนี้ครับน่าจะเป็นวัน เราจะวิ่งวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการใช้รถดำครับเพราะว่า ดินก็จะเหลือไม่เยอะแล้วฮะ ดินเหลือด้านล่างก็เราก็จะทอยดิน เพื่อที่จะ ใช้รถขุดทอยเอาครับเนาะรถขุดโยนดินเอา ส่วนที่เหลือด้านในก็จะใช้รถขุดทอยขึ้นมา แล้วก็รถดำพวกเราก็จะย้ายครับหรือรถขุดพวกเราก็จะย้ายที่ทำการครับ เราจะย้ายไปที่ลำปลายมาศครับ ทีมงานพวกเราก็อยู่ที่ลำปลายมาศ3 คันครับรถขุดเนาะ แล้วก็รถดำอยู่นู้น3 คัน โอ้โหนี่ฮะตอนนี้ดูแออัดไปเลยครับผมเนาะ รถดำจอดรอรถขุดครับ วันนี้มีแต่คนอัดให้อาจารย์แอบครับทำบาปอาจารย์แอบเหลือเกินเนาะ นะฮะ จัดการบรรเลงคนเดียวเลย ไป ไม่ต้องรอครับ ตามด้วยเจ้าอีซูซุ195ครับของวีระคาร์บล็อกครับคันนี้สติ๊กเกอร์320แต่ว่าขุมพลังอยู่ที่195ครับ แล้วก็ข้างหลังถัดจาก195ของวีระคาร์บล็อกก็เป็นของสธนากรครับว้าต่อคิวมาครับ นี่ฮะสนุกสนานคืนเครงกันเลยครับ ทีมงานพวกเรา มา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างาน ขุดแก้มลิงครับผมนี่ฮะ ช่วยโอ้เกือบตกครับผม ดินมันแห้งครับ นี่ฮะใกล้เป็นรูปเป็นรอยขึ้นมาแล้วครับใกล้เป็นรูปร่างใกล้น่าจะจบแล้ว รูปร่าง ของแก้มลิงบ่อนี้ ใกล้แล้วครับ เมื่อกี้ก็ มีทาง ทีมงานครับบอกว่าจะมีงานรอเราอยู่อีก100,000 คิวครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเนาะ ใกล้ๆบ่อที่เราขุดนี่แหละ ประมาณ2 กิโลครับ งานรอเพียบเลยครับทีมงานพวกเรา ทีมงานยังรอพวกเราเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ก็ต้องรีบเร่งในการทำงานครับนะ ว่ากันไปตามหน้างานแล้วครับ โอ้นะวันนี้ รู้สึกว่าอาจารย์แอบหรือว่า PC 160คันนี้จะทำงานหนักกว่าเขาหน่อย ขุดไม่ได้หยุดเลย เพราะว่าเราเทใกล้ครับเราเทปากบ่อวิ่งไปถึงเทวิ่งไปถึงเทอย่างนี้ คนขุดนี่ไม่ได้หยุดเลยครับผมขุดไม่ยั้งครับเราขุดไม่หยุดขุดไม่ยั้งเนาะ อัดตลอดเวลา ไป โอ้เพราะว่ายืนอย่างนี้รับรองครับไม่มีติดครับสบายมากครับ วิ่งแล้วมายืนรอกันได้ครับนี่ฮะเข้าคิวรอครับผม วันนี้เราจะเอาให้ได้มากที่สุดเยอะที่สุดเนาะ เยอะที่สุดมากที่สุดครับ เป็นอะไรนะพี่น้อง อาจารย์แอบเดินมาทำไมครับเนี่ย จะไปไหนครับ ทีมงาน ทำความสะอาดตุ้งขีครับแล้ว จะถอยไปนะ ตรงนี้ให้เจ้าคูโบต้าU55ครับ เคลียร์กองดินครับ เคลียร์เพื่อที่จะให้รถดำมา เอาดินมาลงตรงนี้ด้วยครับผมเนาะ เพราะว่าสถานที่ฝั่งนู้นจะคับแคบแล้ว ตอนนี้ก็ใช้บริการเจ้า XCMG ครับโยนดินเคลียร์กองดินออกครับ เคลียร์กองดินออก มาให้รถดำเทง่ายๆครับมา หลังจากที่แค่ขี้ฟันเรียบร้อยก็เดินกลับไปที่เก่าครับเพื่อที่จะ ขุดดินขึ้นดำครับ ตอนนี้เราอยู่กันหน่วยที่2ครับเราผมเนาะ กับงานแก้มลิง 25,000 คิวครับ มาลูกพี่มา นี่ฮะ รู้กันครับเพราะว่ารถดำกับรถขุดนี่เป็นทีมเดียวกัน พวกเราอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันครับพวกเราอยู่มาร่วมทีมกัน เป็นสโมสรของพวกเราครับ โดยการนำทัพของทีมงานเสี่ยสุรัตน์ บุรีรัมย์ สธนากรแล้วก็วีระคาบ็อกครับ เราอยู่ในทีมเดียวกันครับหากินด้วยกันนำทีมกัน ทำงานถ้อยทีถ้อยอาศัยด้วยกันแล้วกันครับอยู่ให้กันให้ถูกกันครับ ลูกผู้ชายครับ โอ้โหครับ นี่ฮะตักที่3น่าจะใส่อยู่4ตักครับ ตักที่4ครับ จากโคมัสึ PC 160นี่ก็คือว่าตักใหญ่ ไม่ธรรมดาครับไป มา ลุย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  ตรงนี้น่าจะหมดครับพวกเราจะ เอาให้หมดตรงนี้ฮะ เพราะว่าดินเหลือเอียงนิดเดียวผมเนาะ ก็จะหมดแล้วครับมีไม่มีที่ วันนี้เราน่าจะไม่ถึงเย็นน่าจะจบครับเรื่องของการใช้รถหกล้อทอยดินครับ น่าจะเหลือมวลดินไม่เยอะแล้ว มา หน้างาน ทุกที่ มีอุปสรรคและปัญหาแน่นอนครับไม่มีไม่ใช่งานครับผม ไม่ซีเรียสครับเรื่องนี้ ถึงมีปัญหาก็ต้องแก้ไขครับ ทำงานกับคนไม่มีปัญหาเป็นไปไม่ได้ครับผมเนาะ ไม่มีปัญหาคือคนตายแล้วครับแต่คนยังไม่ตายคือมีปัญหาทุกคนครับ แต่พวกเราก็ต้องสู้ต่อไป รักงานแบบนี้รักอาชีพแบบนี้ก็ต้องสู้ครับ สู้หลายๆอย่างครับผมต้องสู้กับเรื่องของ การทำงานสู้ของหน้างานแล้วก็สู้กับอุปสรรค การบริหารจัดการของมนุษย์ด้วยกันครับ เราก็วันนี้มีรถดำเยอะแล้วก็เอาให้คุ้มครับ เราจะโยนดินออกให้ได้เยอะด้วยการใช้รถดำนี่แหละฮะ ไอ้อย่างอื่นค่อยว่ากันครับให้ดินออกไปเยอะที่สุดก่อน เนาะ เขาได้ทำงานเต็มที่ครับ เขามาแล้วก็ต้องให้ได้งานทุกๆคน เนาะ เหลือมากเหลือน้อยหรือว่าบ่อนี้ขาดทุนกำไรก็ว่ากันทีหลังเอา มันไม่ใช่ว่าจะได้ขาดทุนกำไรทุกคนครับเนาะหรือทุกงาน แต่เป็นบทเรียนสำหรับพวกเราในการทำงานในการบริหารจัดการครับ บางทีงานดีๆบุคลากรไม่มีก็มี บางทีบุคลากรดีไม่มีรถก็มีเนาะ มีหลายๆอย่างในการทำงานของพวกเรา กับทีมงานของพวกเราครับ งานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ รับงานไปทั่วทีปทั่วแดนครับทำไปทั่วทีปทั่วแดน ทำทุกๆอย่างครับ งานขุดงานถมงานทอยงานเคลียริ่งครับ เพิ่งมีวันนี้นะครับ ที่รถดำพวกเรายืนรอรถขุดครับเนาะ เพราะว่ายืนง่ายลงง่ายไม่มีติดครับเพราะเราอยู่ด้านบนแล้วเนาะ เนี่ยฮะเราอยู่ด้านบนแล้ว ดินไม่เยอะแล้วดินแห้งดินสบายครับขุดเริ่มสบาย ขุดเริ่มง่ายเริ่มสบายครับก็เลย รถดำแล้วก็วันนี้ก็มาเยอะครับเนาะมา5 คัน มีแต่ดำแรงๆครับผมเนาะ ตรงนี้จะนำทีมงานทั้งหมดนี่แหละครับไปอยู่ที่ ลำปลายมาศครับ ไปทำงานด้วยกันอยู่นู่นครับไปช่วยทีมงานพวกเราอีกหน่วยที่หนึ่งครับ ไป คุณปู่นี่หมดแรงแล้วครับเจอดินแข็งด้วยแล้วก็ ตักไม่หยุดด้วยครับเนาะ แล้วก็ทำให้ เริ่มเหมือนกับว่า เริ่มโหลดครับคุณปู่เริ่มไม่ไหวแล้วหันไม่ค่อยได้แล้ว ธรรมดาครับรถอายุเยอะเนาะแต่ว่าคนขับใจเย็นมากๆครับ เรียกว่าเย็นตามรถเลยเนาะ ไม่มีโมโหครับเรื่อยๆครับอาจารย์แอบครับ control เจ้า V2 โคมัตสึ160ของเสี่ยวิระครับ ค่อยๆลูบค่อยๆเกลาค่อยๆบรรเลง ค่อยๆเจาะไปครับเนาะ ใจเย็นจริงๆครับอาจารย์แอบของพวกเราเนาะ ไป เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับเนาะ ให้กำลังใจ ทีมงานรถขุดพวกเราแล้วก็ทีมงานรถดำ แรงๆของพวกเราครับเนาะสวัสดีครับ